นี่จะเป็น หน้างานคอยล์ร้อนด้านนอกนะคะ แอร์ที่เราจะถอดออกจะเป็นยี่ห้อ Daikin Inverter นะคะ เราจะติด มิตซู มิตซูรุ่นธรรมดา แทนนะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อใหม่ รื้อทิ้งนะคะ แล้วก็ติดตั้งใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็มีแก้งานไฟแล้วก็ เดินครอบรางใหม่ มาแกะกล่องนะคะ วันนี้เราจะติดตั้งแอร์ มิตซู Electric ตัวธรรมดานะคะ MSGY สิบสอง วี เอฟ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดานะคะ เขาจะขึ้นต้นด้วย เอ็ม เอส ถ้าเป็น Inverter นะคะ จะขึ้นต้นต่อด้วย Y ก็คือ เอ็ม เอส วาย นะคะ
คงเห็นได้นะ
ตัวนี้เป็น อาร์ สามสอง รู้สึกหน้ากากจะเป็นขอบสีทองนะ นี่ ที่เคยติดอะตัวใหญ่ขอบสีสีทอง ก็ยังเป็น body เดิมอยู่นะคะ ส่วนท่อน้ำยา ตัวนี้ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน ท่อน้ำยาก็ ท่อจะเป็น
สองสาม
สองสามที่แถมมานะคะ นี่ มันจะเป็นหน้าตาน้ำยา ท่อน้ำยาของเขา กล่องประมาณ แล้วก็มีไซส์บอกนะคะ หนึ่งทับสี่กับ สามทับแปด
อุปกรณ์ที่แถมมาครับ
มีคู่มือ ใบรับประกัน แผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ก็รีโมทจะอยู่ที่ ที่ตัว ตัวเครื่องนะคะ อยู่ใต้เพจรีโมท สวยนะ ใหญ่ด้วย
ใหญ่เย็น
เดี๋ยวมาวัดขนาดนะคะ ว่าจะกว้างยาวเท่าไหร่ แต่ก็ใหญ่ใหญ่เอาเรื่อง ใหญ่คุ้มสมราคา
ด้านยาวนะครับประมาณแปดสิบนะครับแปดสิบเซน ความสูงของแอร์นะครับ ก็มาตรฐานนะครับก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ เซนติเมตรครับ ส่วนความหนา ของโครงแอร์ครับอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ความหนา
สวยงาม แผ่น ฟิลเตอร์ แล้วก็ รอยทองแดง
สวยงาม
นี่จะเป็นส่วนของด้านในนะคะ ก็ถอดแอร์เก่าออกแล้ว แล้วก็เดี๋ยว จะใช้รูเดิมนะคะ ถามว่าเราเจาะเจาะให้มันกลมนิดนึงนะคะ จะเป็น รูเก่าเขาจะไม่ค่อยกลมนะคะ แล้วก็ ยึด ยึดเพจบริเวณนี้นะคะ เหนือผ้าม่าน
มีงานไฟนะครับ จะมีลายนะครับ neutral แล้วก็ control กาวอีกหนึ่งเส้นนะครับ มีทั้งหมดสี่เส้น เราจะเอาคอยล์ร้อนไปเอ้ยคอยล์เย็นไปเกี่ยวแล้วนะครับ มา มามามา
เราได้คอยเย็นขึ้นไปเกี่ยวเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ พื้นที่เดิมก็ยังยังได้อยู่นะคะ ยัง service ได้อยู่ แต่ด้วยมันบังคับนะคะ ติดราวม่านด้วย ก็เดี๋ยวเปลี่ยนรีโมทนะคะ เอ้ยเปลี่ยนเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ก็ ใช้ตำแหน่งเดิมนะคะ
เดิม
เราได้ลายครอบรางแล้วนะคะ เดินครอบรางออกขวานะคะ แล้วก็ ใส่ตัวจบนะคะ ก็ ใช้ท่อขาวนะคะ เดิน ก็มีตัว ก้ามปูนนะคะ ใส่ก้ามปูนเป็นระยะระยะไป ก็จะไปใช้ลายท่อน้ำทิ้งเดิมนะคะ ก็คือจะอยู่ช่องนี้ อันนี้เรารื้อรื้อออกไปนะคะ อันเก่าก็จะใส่ใส่ช่องเดิมนะคะ ไล่ออกไป จนถึงท่อน้ำเดนนะคะ น่าจะมีประมาณ สี่ แปด เก้า ท่อน้ำทิ้งน่าจะอยู่ที่สิบเมตรนะคะ ค่อนข้างไกล นี่เราก็ปิดฝารางครอบท่อแอร์แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้แดบปิดรูนะคะ ก็เดี๋ยวจะปิดหัวกะโหลก ส่วนท่อกระดูกงูขึ้นไปนี่คือเป็นเมนไฟนะคะ เราก็ใช้กล่องไฟนะคะ จุดต่อตรงนี้เราก็ใช้กล่องไฟนะคะ ส่วนท่อน้ำทิ้งยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเจอของดีเข้าไป เดี๋ยวต้องแก้แก้จุดนี้ก่อนแล้วก็เดินท่อน้ำทิ้งนะคะ เดี๋ยวมาเปิดกล่องคอยร้อนนะคะ ใหญ่ใช้ได้นะ ตัวอิเล็กทริก ตั้งพื้นนะคะ แล้วก็ใช้ขา ขายาง ยางเต๋านะคะ แบนๆ
เรียกยางยางเต่าอ่ะ
ใช่ คอยร้อนตั้งแล้วนะคะ ใส่ขายางเต่านะคะ สี่ด้าน ขานี้จะค่อนข้างที่จะกันแรงสะเทือนได้ดีนะคะ แล้วก็ลูกยางเขาจะใหญ่นะคะ มีงานไฟ งานท่อนะคะ เสร็จเรียบร้อย ตัวนี้จะใช้เป็นท่อสามกับท่อสองนะคะ ก็พันสายไฟแล้วก็มาเข้าเมนไฟนะคะ เมนไฟเขาจะเข้าที่คอยล์ร้อนนะคะ มิตซู แล้วก็จะมีไฟไปเข้าที่แอร์นะคะ ลาย neutral control ground นะคะ คือ เดี๋ยวเราจะทำการแว็กสุญญากาศนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยน้ำยารันเครื่อง ส่วนของลายท่อแอร์นะคะ ก็ออกไป แล้วก็มีไฟเดี๋ยวจ้ำเป็นรายการสุดท้ายนะคะ งานติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูกระแส กระแสได้ สามจุดเจ็ด นะคะ ปกติ เรนเพจประมาณ สี่จุดแปด นะคะ นี่ก็ เรียบร้อย เดี๋ยวช่างกำลังเดิน ท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้งเป็นเหตุ นี่ก็ใส่ ท่อหายใจนะคะ ให้มันเพราะว่าระยะมันจะไกลอยู่นะคะ ก็ยึดด้วยก้ามปู เสร็จแล้วเดิน อ้อมมาออก ตรงนี้นะคะ ลายน้ำทิ้งเดิม ก็น้ำทิ้งไปลงลงรูนู้นเลย อุ้ยน้ำไหลไหลไวแล้ว น้ำมาแล้ว